สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเทปนี้นะครับก็จะเป็นรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคชอบเรื่องตัวเลขชอบเรื่องโชคลาภนะครับก็ต้องมาดูรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยนะครับจะเป็นรายการที่สรุปวิเคราะห์ตัวเลขนะครับในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนให้ท่านที่สนใจในเรื่องของเสี่ยงโชคโชคลาภมาดูกันได้โดยที่ท่านจะต้องดูสามรายการเลยนะสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับมีสามรายการจากเปิดดาวรู้ทันดวงของเราหนึ่งคือวิเคราะห์ดวงดาวผมจะสรุปตัวเลขให้ว่าวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกมีดาวอะไรที่ส่งกำลังบ้างแล้วสรุปออกมาให้ว่าแต่ละลัคนาราศีมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อมีเปอร์เซ็นต์แล้วจะมีตัวเลขเรียงไว้ให้ด้วยให้นำเอาไปใช้ได้นะครับพอดูวิเคราะห์ดวงดาวเสร็จอย่าลืมไปดู ดวงดาวเขย่าโชคทายฝันนะตรงนี้เป็นรูปแบบใหม่นะครับที่เราจะนำตัวเลขสรุปจากวิเคราะห์ดวงดาวเอาไป วิเคราะห์ให้ว่าซื้ออย่างไรซื้อที่ไหนซื้อกับใครนะครับแล้วสรุปเป็นเลขชุดเอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่นึกไม่ออกว่าจะซื้ออย่างไรก็ดูจากดวงดาวเขย่าโชคทำนายฝันเนี่ยนะครับแล้วสามารถนำไปซื้อได้เลยหรือใครที่มีความฝันแปลกๆส่งเข้ามาพิมพ์ใต้คลิปกันได้เราก็จะตีเป็นตัวเลขให้ด้วยนะครับเสร็จแล้วดูรายการที่สามก็คือ โชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนถ้าท่านมีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้แปลว่าท่านซื้อจัดเต็มได้เลยนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การวิเคราะห์นี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับที่ส่งกำลังในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับตรงนี้ฝั่งนี้เนี่ย ก็จะเรียกว่าทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นเรือนภพนะครับภพที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะครับก็มีตนุนะตนุก็คือตัวตนนะก็จะมีตัวเลขอย่างนี้นะครับกระดุมพระหมายถึง รายได้นะครับรายได้ประจำเงินการเงินอย่างนี้นะครับปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคก็ได้โปรเจกต์โครงการก็ได้อาลิหมายถึงหนี้หรือเป็นเงินที่เข้ามาได้ ปัตตนินี่ก็หุ้นส่วนคู่ค้าอย่างนี้นะครับสุภะคือความบริบูรณ์ลาภะก็คือลาภท่านที่เข้ามาชมใหม่ให้ดูตรงนี้นะเพราะหลายท่านนี่นะผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเริ่มดูเป็นกันแล้วพอดูเป็นท่านก็จะดูอะไรให้ดูความซ้ำนะดูตัวเลขนะแคปหน้าจอไปขยายดูกันก็ได้นะครับตรงนี้นะนี่คือตัวเลขที่ผมวิเคราะห์ให้แล้วอันนี้เป็นสูตรของผมเองนะอ่าเสร็จพอดูตรงนี้เสร็จนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับลัคนาก็จะสถิตอยู่ที่ นี่เลยนะครับลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุล นะในวันที่หนึ่งนะครับเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะโดยที่จะมีองศาดวงดาวเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ องศาโคจร เลขหนึ่งนี่คือพระอาทิตย์นะ สิบห้าจุดสามห้า นี่ อันนี้เรียกว่ากลางองศา เลขสองคือ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะนี่คือพระจันทร์นะครับองศาจะอยู่ตรงนี้ พระอังคารจะอยู่ที่ เก้าจุดห้าสอง นะ พระพุธอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่เก้า พระพฤหัสอยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด นะตอนนี้พระพฤหัสก็ยังพักองศาพระพุธก็พักองศาอยู่นะครับ เอ้ยแต่ถ้าเป็นวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งนี่พระพุธก็เดินหน้าแล้วนะพระศุกร์ สิบเก้าจุดหนึ่งแปด พระเสาร์คือ ศูนย์จุดห้าสี่ อ่ะ พระราหูอยู่ สามจุดสี่สาม พระเกศอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองแปด มฤตยูอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด นะท่านที่ชมมาบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมดูตัวเลขนะดูตัวเลขการส่งกำลังนะไปดูคลิปกันนะ มีตนุเศษตัวตนจิตวิญญาณบรรนั้นนะครับก็คือพระอาทิตย์นะ เกษตรหมายถึงความหนักแน่นมั่นคงก็มีพระศุกร์กับพระเสาร์นะหนักแน่นมั่นคงนะครับที่เหลือก็คือไม่มีเลยแล้ววันนั้นเป็นวันพุธวันพุธกำลังวันก็คือสิบเจ็ดนะแล้วก็รวมกันบวกกันได้แปดอ่ะคราวนี้มาดูกันอย่างนี้ แต่ละลัคนานะแต่ละลัคนาเลยเป็นอย่างไรบ้าง นี่นะ ลัคนาสถิตเมษ นะลัคนาสถิตเมษนะครับ เมษก็อยู่ตรงนี้นะเมษลัคนาสถิตเมษ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าสูงมากนะครับนะสูงต่อเนื่องชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้โห นะน่าจะมีเงินโฟลว์สบายขึ้นสบายใจขึ้นแน่นอนเพราะว่าจากดวงดาวเป็นเช่นนี้ตัวเลขที่ส่งกำลังนะครับก็คือหก สี่ แปด หนึ่ง สองนะหก สี่ แปด หนึ่ง สองนะครับ ลัคนาต่อมาลัคนาสถิตพฤษภนะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ เปอร์เซ็นต์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันฉะนั้นใครที่เข้ามาชมใหม่วิธีดูคือเราก็ดูเปอร์เซ็นต์ก่อน ใครเขาเปอร์เซ็นต์สูงสูงนะเปอร์เซ็นต์สูงแล้วเราก็ไปดูตัวเลขของคนที่เปอร์เซ็นต์สูง นะแล้วก็กลับมาดูที่ความซ้ำแล้วก็มาดูเลขสรุปผสมกันเหลือเป็นเลขของเราโอเคไหมถึงแม้ลัคนาเราน้อยสมมติลัคนาเราน้อยเราก็ไปดูคนเปอร์เซ็นต์สูงๆเป็นหลักนะอย่าลืมนะเอาพฤษภนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขส่งกำลังหนึ่ง สี่ แปด สาม เก้านะ ต่อไปนะครับเมถุนเมถุน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมถุนอยู่ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่ส่งกำลังก็คือแปด หก สี่ สาม เก้า อ่า ต่อไปนะครับกรกฎกรกฎ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสูงสูงทั้งนั้นเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนะครับ สาม มเก้าหกแปดสี่นะสามเก้าหกแปดสี่นะ สิงห์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันโอ้โหสิงห์อยู่ตรงนี้นะรอบนี้รอบวันที่หนึ่งนะเปอร์เซ็นต์สูงสูงทั้งนั้นเลยนะเออก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกัน สิงห์นะครับหนึ่งสองหกสี่แปดนะ กัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหลัคนาผมเองลัคนากันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กันนะครับสองหกสี่แปดเก้าอ่าท่านตามดูดีๆแล้วกัน ตุล ลัคนาสถิตตุล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตุลอยู่ตรงนี้เป็นลัคนาวันนั้นด้วยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแปดสองหกเจ็ดนะหนึ่งแปดสองหกเจ็ดนะครับ พิจิก ลัคนาสถิตพิจิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสูงๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวพิจิกหกสี่แปดสามเก้าอ่า ธนูนะลัคนาสถิตธนู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านใดที่มองเอ๊ะมีสี่สิบมีหกสิบไม่จำเป็นต้องนึกว่าเฮ้ยท่านน้อยแล้วมันจะไม่ถูกนะมันไม่เกี่ยวคือเปอร์เซ็นต์โอกาสมันมีเท่านั้นแต่ในโอกาสนั้นเราอาจจะรับโชคก้อนใหญ่ก็ได้ฉะนั้นท่านเล็งดีๆแล้วกันอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทางนะครับเจ็ดหกสี่แปดสองอ่าเปิดแนวทางกันอย่างนี้ มังกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมังกร สามเก้าเจ็ดหกสี่นี่นะท่านก็ทำอย่างนี้เลย ทุก ลัคนาที่เปอร์เซ็นต์สูงๆท่านก็เอาเลขมาดูแล้วก็หยิบออกมาความซ้ำมันเป็นยังไงนะหยิบเป็นบทสรุปของตัวเองไปนะ มังกรไปแล้วนะครับ กุมนะครับลัคนาสถิตกุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กุมอยู่ตรงนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลขนำทางนะเปิดแนวทางก็คือหกสี่แปดเจ็ดสองนะหกสี่แปดเจ็ดสองนะครับ มีนมีนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะสูงๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมีนก็เจ็ดหกสี่สามเก้านะอันนี้คือภาพรวมนะท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมการใช้ท่านไปดูอย่างเงี้ยใครเขาสูงสูงกันบ้าง ไปนำเลขสูงสูงต่างๆแล้วก็มาดูเนี่ยจดใส่กระดาษเลยนะแคปหน้าจอไปขยายจดใส่กระดาษไว้ว่า แต่ละลัคนาเขามีเลขอะไรกันบ้างแล้วเราก็เลือกนะเลือกเลยว่าตัวเลขอะไรที่มันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหยิบออกมานะพอหยิบออกมาเสร็จเราก็มาดูกับเลขสรุปนะตรงเลขสรุปตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเลขให้นะแล้วอย่าลืมเลขที่เป็นตัวแทนด้วยนะเลขแทนรอบที่แล้วเนี่ยโอ้โห เรียกว่าถูกกันเยอะนะมีโชคมีลาภกันนะคนที่ไม่มีโชคก็ไม่ต้องเสียใจนะเราก็ดูแล้วก็แบ่งปันใครดูออกใครตีความได้ก็พิมพ์ใต้คลิปกันก็ได้นะส่วนใครที่ไม่รู้ลัคนา ไม่รู้ลัคนาตัวเองเพิ่งเข้ามาชมคลิปว่าเอ๊ะเราจะดูที่ไหนก็พิมพ์ใต้คลิปเหมือนเดิมส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับต้องมีเวลาด้วยนะถ้ามีแค่วันเดือนปีไม่ได้ต้องวันเดือนปีเวลาด้วยนะใช้สี่อย่างพิมพ์ใต้คลิปเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขามาบอกลัคนาให้นะครับ ตรงนี้ <coughs> เลขนะครับเลขหกเนี่ยก็จะมีเลขเก้าเป็นตัวแทนได้นะ แปดสามก็ใช้ด้วยกันได้เจ็ดสี่ใช้ด้วยกันได้อย่างนี้นะอ่าท่านก็สลับกันได้ซ้อนเลขก็ได้ใช้ตัวแทนก็ได้นะอ้าวเดี๋ยวเราจะตัดเลขให้โดยการตัดเลขเนี่ยผมก็จะเน้น ทั้งองศาที่โคจรนะองศาที่โคจรรวมไปถึงความซ้ำตรงนี้นะองศาโคจรและความซ้ำนะอ่ะเดี๋ยวเรามาตัดเลขกันเลยท่านใดที่เป็นนักธุรกิจนะครับทำกิจการการค้าเป็นดารานักแสดงเป็นนักการเมืองหรือรับราชการนะครับที่ต้องการชื่อเสียงเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับผมแนะนำให้บูชามหายันมนตาเก้านะนะครับเรียกว่าเป็นมหายันที่มีพุทธคุณด้านชื่อเสียงโชคลาภโภคทรัพย์เสน่ห์มหานิยมนะครับอำนาจบารมีพร้อมทั้งมีคาถากำกับยันนะครับให้สวดบูชาทุกวันสามารถสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอท Open Down ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผมตัดเลขให้เรียบร้อยแล้วนะตัดหนึ่งออกตัดสองออกตัดเก้าออกตัดศูนย์ออกนะเหลือสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด อ้าวเหลือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะถ้าตัดเก้าออกหกก็เป็นเก้าก็ได้นะใครชอบนะใครชอบเลขหกก็ใช้ได้อยู่นะใครชอบเลขอะไรก็ตามแต่ความปรารถนานะวันนี้ เรียบร้อยนะครับในเรื่องของวิเคราะห์ดวงดาว อย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากมีโชคมีลาภ ท่านต้องสร้างบารมีด้วยต้องมีสามขั้นตอนหนึ่งท่านต้องทำจิตให้เป็นเมตตานะเมตตาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเลยมนุษย์อมนุษย์ทุกอย่างนะครับ และสองคือต้องสร้างบุญบารมีให้ตัวเอง สวดมนต์นั่งสมาธินะทำจิตให้เป็น กุศล นะสามก็คือทำบุญแบบฉับพลันทันใดนะถ้าท่านทำบุญแบบฉับพลันทันใดแล้วทำได้สามข้อแล้วท่านก็จะมีบารมีของตัวเองและมีโอกาสมีโชคมีลาภนะท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยพอกดกระดิ่งแล้วเนี่ยนะครับเวลาลงคลิปปุ๊บท่านก็จะรู้ได้เลยแล้วคนที่อยากสนทนากับผมนะครับสามารถไปกดติดตามเพจได้เลยนะเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมแล้วก็เพจเปิดดาวรู้ทันดวงแล้วก็สนทนากันได้ดูดวงฟรีก็มีนะครับทุกวันศุกร์สี่โมงถึงหกโมงมาไลฟ์นะท่านมาลงทะเบียนเอาไว้ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดดูดวงฟรีทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับในรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะมาสนทนากันได้นะวันเสาร์ก็ สิบโมงถึงเที่ยงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ